ครับ
ครับผมแม่หมอแม่พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
น่าจะกินทาร์ตแทนแล้วครับตอนนี้
จะแดกแล้วค่ะ ทาร์ตบูบี้มาก
เช็ดออกน้ำลายของจาน
พี่พิงทิ้งคำว่าเดี๋ยวนะให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ได้
คือแบบงงว่าหน้าเหมือนมากอะไรเงี้ยเนาะพี่อ๋องพร้อมนะครับ
พร้อมครับผม
กล้องพร้อมสามสอง action
ทาร์ตไข่ร้อนๆมาแล้วจ้า นี่เลย
แม่คะ นี่นนท์ที่ออนเคยเล่าให้แม่ฟังอะค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้ะลูก เอ่อ เดี๋ยวนะ
แม่คะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นั่นสิแม่ นี่เพื่อนลูกนะ ไม่ใช่ผู้ป่วยโควิด แม่จะไปตรวจละเอียดอะไรขนาดนั้น
รู้ป้า แต่ว่าเหมือนมากจริง
คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ๆ แม่ถามอะไรหน่อยได้ไหมนนท์
ได้สิครับคุณแม่ คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อ พ่อกับแม่นนท์ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
เอ่อ คุณพ่อผมชื่อ
สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ ถึงแล้วใช่ไหม ได้เลยค่ะ อ๋อลูกไปช่วยแม่ขนของหน่อย
ครับ โอเค ทีนี้ไปจับพี่พิงค์เราเดินออกไปครับ
เสร็จอีกแล้ว
ทีนี้จับพี่พิงค์เราเดินออกไปทั้งสองท่านเชิญออกนอกพร้อมนะครับกล้องพร้อมนะครับสามสอง action
ป้า แม่ คุณหมอชานนท์มาถึงแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาล เรียกป้าก็ได้ลูก แล้วนี่ทานอะไรกันมาหรือยังเนี่ย เดี๋ยวป้าให้แม่เอาของว่างไว้ทานกันก่อนดีไหม แม่จ๊ะ ลูกๆเข้ามากันแล้วจ้ะ
จ้าจ้าป้ามาแล้ว มาแล้วค่ะ
ครั บ โอเค เดี๋ยวกล้องไปจับพี่พิงค์เดินถือของมาพักหนึ่งแล้วผมจะ cut ให้นะครับ
ครับผม
กล้องพร้อมพี่พิงค์พร้อมนะครับ ทุกท่านในซีนยัง inner ต่อนะครับสามสอง action
จ้าจ้าป้ามาแล้วทาร์ตไข่ร้อนๆเลยอุ้ยร้อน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 หลบให้มาหน่อยหลบให้หน่อยนี่เลยค่ะ
เดี๋ยวคัดคัดก่อนเด้อ
cut กล้องพร้อมสามสอง action
ทาร์ตไข่ร้อนๆมาแล้วจ้านี่เลย
แม่คะ นี่นนท์ที่ออนเคยเล่าให้แม่ฟังอะค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้ะลูก เหมือน
แม่คะ แม่เป็นอะไรหรือเปล่า
เหมือนมาก เหมือนจริง
cut ครับสลับครับ พี่รัฐต้องพูดก่อนนะครับ ว่านั่นสิแม่นี่เพื่อนลูกนะท่าน
ๆ ทาร์ตไข่ร้อนๆมาแล้วค่ะ
แม่คะนี่นนท์ที่ออนเคยเล่าให้แม่ฟังอะค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้ะลูก
เออแม่คะเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นสิแม่ นี่เพื่อนของลูกนะไม่ใช่ผู้ป่วยโควิดทำไมต้องตรวจละเอียดขนาดนั้นด้วยฮะ
รู้ป้าแต่เหมือนมาก
คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
เหมือนจริงๆนนท์แม่ถามอะไรหน่อยได้ไหมลูก
ได้สิครับคุณแม่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
พ่อกับแม่นนท์ชื่ออะไรอ่ะ
คุณพ่อผมชื่อ
สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อเธอโทรเหรอ
cut ครับ cut ครับ
ได้ได้
สวัสดี มันต้องมันต้องมันต้องกดสามสอง action
ทาร์ตไข่ร้อนๆมาแล้วจ้า นี่เลย
แม่คะนี่นนท์ที่ออนเคยเล่าให้แม่ฟังอะค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้ะลูก เอ่อ เดี๋ยวนะ
แม่คะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นั่นสิแม่ นี่เพื่อนลูกนะ ไม่ใช่ผู้ป่วยโควิดแม่จะไปตรวจละเอียดอะไรขนาดนั้น
รู้ป้า แต่ว่าเหมือนมากจริง
คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ๆ แม่ถามอะไรหน่อยได้ไหมนนท์
ได้สิครับคุณแม่ คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อ พ่อกับแม่นนท์ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
เอ่อ คุณพ่อผมชื่อ
สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ ถึงแล้วใช่ไหม ได้เลยค่ะ อ๋อลูกไปช่วยแม่ขนของหน่อย
Cut โอเค ทีนี้ไปจับพี่พิงค์เราเดินออกไปครับ เจ๊เดินตัดผมไปเลยนะ
ได้ เอาตรงแบบเหมือน
พี่อ๋องต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะออกตรงรูนี้เนาะ
เอาไหนวะ
เอาตรงแบบ
เริ่มตรงไหนครับ เริ่มตรงไหน
เอาตรงพร้อมนะครับ กล้องพร้อมสามสอง action
สวัสดีครับคุณแม่
เออสวัสดีจ้ะลูก เดี๋ยวนะ
แม่คะ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นั่นสิแม่ นี่เพื่อนลูกนะ ไม่ใช่ผู้ป่วยโควิด แม่จะไปตรวจละเอียดอะไรกันขนาดนั้น
รู้ป้า แต่เหมือนมากจริง ๆ เออ
คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนครับ แม่ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับผม
พ่อกับแม่นนท์ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
เอ่อ คุณพ่อผมชื่อ
สวัสดีค่ะ อ๋อ ถึงแล้วเหรอคะไอออนไปช่วยแม่ถือของลูก ค่ะ ได้ค่ะ เข้ามาบ้านหลังแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเลยค่ะ
อ่ะนนท์ถ้างั้นเดี๋ยวไปช่วยป้าทางนี้ดีกว่า
ได้ครับคุณหมอ เอ้ย ได้ครับป้า
เดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะเหงาเฉยๆไป
Cut โอเค
ผมพร้อมครับผม
กล้องพร้อมนักแสดงพร้อมสี่ทับห้าสี่สองสามสอง action
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
Cut สอง action
เอ๊
เย้สุขสันต์วันเกิดนะแม่ อยู่ดูแลป้ากับออนไปนานๆนะ
ค่ะ
ปีนี้ออนไม่มีของขวัญอะไรมาให้แม่ ออนขอมอบการสอบติดแพทย์มขเป็นของขวัญให้แม่ละกันนะคะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง เป็นสาวสวย สองพัน ปีแบบนี้ไปตลอดเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะลูก
ผมขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ นี่ของขวัญวันเกิดครับคุณแม่
ขอบคุณมากครับนนท์ขอบคุณนะคะป๊าขอบคุณนะคะลูกสาว ของขวัญวันเกิดแม่ที่ดีที่สุดปีนี้ คือออนเลยค่ะลูก การที่ออนสอบติดแพทย์เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับแม่ แม่จบบัญชี วิชาชีพของแม่อาจจะช่วยชีวิตคนไม่ได้มาก แต่สิ่งที่ออนกับป๊ามี การเป็นหมอช่วยชีวิตคนได้เยอะเลยลูก เพราะหนูอ่ะจะได้ไปคนไปช่วยคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย พอเขาหายเขาจะได้กลับไปหาคนที่เขารัก จำไว้นะลูก คณะแพทย์จะสอนให้หนูเป็นหมอที่เก่ง แต่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะสอนให้หนูเป็นคนดีของสังคม
ค่ะแม่
และการที่ป้ากับแม่นะรักมอขอมากเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะที่นี่ให้เงินเดือนป้าหรือว่าให้คุณภาพชีวิตที่ดีกับครอบครัวของป้านะ แต่ที่นี่เนี่ยยังเป็นที่ที่ทำให้เราทุกคนได้มาเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นใครหรือมาจากไหนดูป้าสิ เป็นหนุ่มเชียงใหม่คุณปู่คุณย่าก็ยังไม่คิดเลยว่าจะมาเรียนที่นี่ได้ ลืม
สอง action
ขอบคุณมากนะป๊า ขอบคุณมากนะจ๊ะนนท์ ขอบคุณออนด้วยลูก ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับแม่ปีนี้ก็คือหนู การที่หนูสอบติดคณะแพทย์คือของขวัญที่ดีที่สุดจริงๆ แม่ จบบัญชี วิชาชีพของแม่คงไม่สามารถช่วยชีวิตคนได้มาก แต่สิ่งที่หนูกับป๊ามี นั่นก็คือการเป็นหมอ หนูจะได้ช่วยชีวิตคนป่วย ช่วยให้เขาได้กลับไปหาคนที่เขารัก จำไว้นะลูก คณะแพทย์จะสอนให้หนูเป็นหมอที่เก่ง แต่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะสอนให้หนูเป็นคนดี เป็นคนที่เป็นประโยชน์กับสังคม
ค่ะแม่
Cut โอเคตั้งทีหลังเลยครับ Action
แต่สุดท้ายป้าก็ได้ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดนอกเหนือจากใบปริญญาที่ได้จากที่นี่นั่นก็คือแม่และออนนั่นเอง
แล้วนนท์ล่ะลูก จบแล้วอยากเรียนอะไร
Cut ครับ
ขอโทษค่ะ
สอง action
แต่สุดท้ายป้าก็ได้ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดนอกเหนือจากใบปริญญาที่ได้จากที่นี่ นั่นก็คือแม่กับออนยังไงล่ะ
แล้วนนท์ล่ะลูก จบแล้วอยากทำงานอะไร
Cut โอเค อ่ะ มาตั้ง สองหนึ่ง แล้วนนท์ล่ะ จบแล้วอยากทำงานอะไร
ผมคิดว่าจะไปสมัครกรมปศุสัตว์ที่กรุงเทพอะครับ หรือไม่ก็หางานบริษัทเอกชนแถวเนี้ยครับผม ผมเหลือปู่ตัวคนเดียว แล้วก็ไม่อยากให้ปู่คิดถึงมาก
Cut ครับ ครับ กล้องพร้อม สาม สอง action แล้วนนท์ล่ะ จบแล้วอยากทำงานอะไร
ผมคิดว่าจะไปสมัครกรมปศุสัตว์ที่กรุงเทพอะครับ ไม่ก็จะไปหางานบริษัทเอกชนนะครับแถวนี้ ผมเหลือปู่แค่คนเดียว แค่มาเรียนไกลถึงที่นี่ ปู่ก็แทบจะไม่คุยกับผมแล้วครับ จะว่าไปผมก็ลืมบรรยากาศงานเลี้ยงฉลองวันเกิดกับครอบครัวมานานแล้วนะครับ แต่ว่าตั้งแต่มาที่นี่ครอบครัวออนเนี่ยทำให้ผมรู้เลยนะครับว่าทุกคนรักมหาวิทยาลัยขอนแก่นมากขนาดไหน อืม รวมถึงพ่อแม่ของผมด้วย
ป้าไม่อยากรู้เลยว่าพ่อแม่ของนนท์เนี่ย จบมาจากมข นี่ไม่แน่นะ เราอาจรู้จักกัน ใช่ป้า ที่แม่ถามนนท์ไว้ตอนเจอหน้ากันครั้งแรก หน้าตานนท์เนี่ยเขาละม้ายกับคนที่แม่รู้จัก
ผมขออนุญาตป๊ากับแม่หน่อยนะครับ
ยังไม่อนุญาตเลยครับ
เอาเหรอ
<laughs> ต้องมีคำว่าได้สิลูกอะไรล่ะ
อ๋อ
Cut ครับ cut ชั่น
ผมขออนุญาตป๊ากับแม่หน่อยนะครับ ผมเห็นกรอบรูปในบ้านนะครับ นี่คือพ่อแม่ของผมครับ คุณพ่อชาญชัย และคุณแม่นิตยา ทวี
Cut ครับ อัน
ผมขออนุญาตป๊ากับแม่หน่อยสักหน่อยได้ไหมครับ
Cut ครับ นนนะสู้ๆนะ สาม สอง action
ผมขออนุญาตป๊ากับแม่สักหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิลูก อะไรล่ะ
ผมเห็นกรอบรูปในบ้านนะครับ เห็นรูปพ่อกับแม่ของผมอะครับ พ่อชาญชัยและแม่นิตยาครับ
นิด ใช่จริงๆด้วย นิตยาเขาเป็น roommate ของแม่เองนนท์แม่ไม่คิดว่า เวลาผ่านมาเกือบยี่สิบปี ลูกชาติกับนิดจะโตได้ขนาดนี้ แถมหล่อด้วย เหมือนพ่อของนนท์เลยนะลูก ชาญชัยเขาเป็นประธานค่ายอาสา ตอนนั้นพ่อของนนท์เขาอยากได้ทีมนักศึกษาแพทย์ มาเป็นอาสาสมัครออกไปตรวจโรคให้ชาวบ้าน นี่เขาถึงขนาดขับรถมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝน มาถึงหอของป้าที่ศูนย์แพทย์ ป้ายังจำได้ดี นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าโลกจะกลมได้ขนาดนี้ และจากค่ายนี้นี่แหละ ที่ทำให้พ่อกับแม่นนท์เขารู้จักกัน และรักกัน นิดก็เป็นสาวสวยประจำภาควิชาสารสนเทศ เรียนบรรณารักษ์ที่คณะมนุษย์ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เกือบทุกคณะ ก็เที่ยวมาขายขนมจีบ หัวกระไดหอไม่เคยแห้ง จนนิดบอกว่าจะไปออกค่ายอาสา และรบเร้าชวนให้แม่ไปเป็นเพื่อน และในที่สุด พ่อกับแม่ของนนท์เขาก็มาเจอกัน แต่โชคร้าย หลังมีนนท์ได้ไม่นาน ชัยกำลังเติบโตในตำแหน่งงานหน้าที่ มีบริษัทใหญ่ๆติดต่อมาขอซื้อตัวชัยให้เข้าไปทำงานเป็นวิศวกรที่กรุงเทพ แต่ด้วยว่านิดต้องคอยดูแลแม่ที่ป่วยอยู่ที่ขอนแก่น ชัยเขาเลยทิ้งนิดไม่ได้ เขาทิ้งความก้าวหน้าในอาชีพเพื่อคนที่เขารัก เขายอมทะเลาะกับที่บ้าน เพื่อที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกที่ขอนแก่น
ผมต้องขอบคุณป๊าแม่มากนะครับ ที่ทำให้ผมได้รู้เรื่องทุกอย่าง
คัดครับ เพราะอย่างนี้นี่เองทำไมพ่อถึงรักขอนแก่นมากขนาด
สองหนึ่งวางปึ๊บมือออก
เดี๋ยวออมกินก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บแม่ดูดิ
พี่ไม่กินเหรอ
กินเลยกินเลย
สามสองหนึ่งวางปึ๊บตืด Happy birthday to you อ้าวเท่านี้แหละครับสองหนึ่งเป้า
ใช่มันกลางแจ้งไม่ได้
ตอนนี้ลินบ้าง
แล้วแต่ที่
จะเอาสัก